สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลล์นุ Used car นะครับ วันนี้ผมก็จะเอารถ ISUZU D-MAX นะครับ ตอนเดียวนะครับ เป็นตัวเครื่อง 2.5 นะครับ ตอนนี้เหลือคันสุดท้ายในร้านแล้วนะครับ เครื่อง 2.5 นะครับ มาไวไปไวนะครับนี่ นะครับ เป็นตัว 2.5B นะลูกค้าปี 14 นะครับคันนี้ นะครับ ราคา 399,000 บาทนะ 399 นะครับ ตัว 2.5 กระจังหน้าเขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่แต่ถ้าเป็น 1.9 กระจังหน้าเขาจะเป็นหน้าแบบนี้แหละ นะครับ อันนี้ให้ดูเฉยๆนะครับเปรียบเทียบเนาะลูกค้าจะได้ทราบ นี่ 2.5 เขาน่าจะเป็นแบบนี้ นะครับ นะครับ ตัวนี้ปี 14 นะลูกค้า 399 นะครับ ก็สภาพสวยยังกริบอยู่นะลูกค้าถือว่าไปใช้งานได้สบายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม็กมาให้แล้วนะ ล้อหลังกระทะผ่าตัวนี้ตู้ทึบใหม่นะครับ นี่ นะครับล้อหลังกระทะผ่า เป็นภายในตัวนี้เป็นตัว B นะครับ ตัว B ก็จะเป็นมือหมุนแบบนี้นะครับ เลขไมล์เนี่ยดูที่ปี 14 เลขไมล์ประมาณเท่าไหร่ ปี 14 เลขไมล์อยู่ 170,000นะลูกค้า ก็ไมล์ตามปีเขานะครับ ไม่มีเป็นไม่ได้กอไมล์อยู่แล้วนะ นี่นะครับ399ปี 14นะครับเบาะหนังสีเทา นะครับ ตามสเต็ป Isuzu นะครับลูกเล่นอะไรไม่ค่อยมี นะครับ เขาเป็นรถตอนเดียววิ่งงาน ครับแล้วก็หลังกระทะผ่าแต่ถ้าเป็นแม็กสี่ล้อก็ได้นะ ลูกค้าแจ้งได้นะครับ นี่ให้ดูนะครับ ตู้นี่ของใหม่หมดนะลูกค้าพวกยางพวกนี้ก็ของใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้า Toyota Isuzu นะครับ D-Max นะตัว 2.5B นะครับปี 2014 นะครับราคา 399,000 นะครับราคาเบาๆนะครับ นี่ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาเบอร์ผมได้เลย 0895154102 นะครับหรือเอาเบอร์ผมไปแอดไลน์ได้เลยนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ